น้ำตาลวันนี้มาร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะเรียกว่า
ค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะที่ได้มาร่วมงาน CentralBeautyAwards สองพันยี่สิบห้า
เนี่ย
ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ วันนี้คนเยอะมาก
อือฮึอืม
ๆเลยค่ะเดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ
อือฮึ อ่าฮะเรื่องรางวัลของความงามในปีนี้คือต้องเชื่อเฉือนเนาะปีนี้คนรักสุขภาพรักความสวยเยอะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ แล้วก็หลากหลายแบรนด์นะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยค่ะ
อือฮึอย่างเราเองนี่ดูแลความสวยยังไงฮะ
ก็ที่สำคัญเลยนะคะสกินแคร์สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
อืมอย่างตัวเรานี่ต้องดูแลยังไงฮะเพื่อแบบเนาะหน้ากล้องด้วยอะไรด้วย
เออมีอะไรเป็นพิเศษ
ถ้าสำหรับน้ำตาลนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือครีมกันแดดค่ะ
อ่า
ครีมกันแดดสำคัญมาก ๆ เพราะว่านอกจากจะเป็นแสงอาทิตย์แล้วก็แสง ยู วี นะคะ ก็
อืม
จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรมีอายุเพิ่มขึ้นได้ จริงๆ ครีมกันแดดก็สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
อือฮึเรียกว่า trend ความสวยก็ยัง
มาแรงแน่นอนค่ะในทุกๆปีและแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
<chuckles> อะฮะ อ่าสุดท้ายอยากให้เราแบบแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลนิดหนึ่ง
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ใครที่ได้รางวัลน้ำตาลขอแสดงความยินดีด้วยจริง ๆนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ให้หันมาดูแลตัวเองค่ะ ลงทุนกับตัวเองดีที่สุดค่ะ
อะฮะอะงานแสดงหน่อยเป็นไงบ้างคะเรียกว่าโอ้กระแส
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังรอเปิดกล้อง Girl Rules ค่ะ กลรักห้ามรักเธออยู่ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ใกล้จะได้เปิดแล้ว เพราะว่าจริง ๆ คิวงานของหลาย ๆ คนที่ล็อกไว้ตั้งแต่แรกค่ะ อาจจะทำให้การเปิดกล้องล่าช้านิดนึง แต่ว่าอยากให้แฟน ๆ อดใจรออีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวมาแน่นอนค่ะ
แล้วที่ on air อยู่อะคะยังไง
ที่ on air อยู่ตอนนี้เหรอคะ เพิ่งจบไปนะคะ Enigma นะคะ Black Stage บุหงาหมื่นภมรค่ะ เพิ่งจบไปเลย ห้า อี พี ค่ะ
กระแส
ก็
ที่สุด
ต้องบอกเลยว่าเอ่อซีรีส์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะ ให้มาดูงานผลงานดีๆ อีกหนึ่งงานนะคะ
อืม
จากบ้าน จี เอ็ม ที วี นะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่ยกระดับของวงการบันเทิงไทยเช่นเดียวกันค่ะ
อย่างบุหงานี่มีความแบบเราตัวเรานี่คือมีความจิตมากเลยนะในในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่ง character ที่ค่อนข้างยากมากๆสำหรับน้ำตาลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายแบบเหนื่อยมากๆ ช่วงนั้น แล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ที่ค่อนข้างโหดมากๆ
อืม
กับบุหงาหมื่นภมรนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าได้วิชามาจากเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็อยากชื่นชมเบื้องหลังนะคะ ที่เขาทำงานอย่างหนักหน่วง แล้วก็เอ่อเชื่อว่าทุกคนหายเหนื่อยเมื่อเห็นผลงานที่ออกไป
อะฮะเห็นว่าภาพเบื้องหลังออกมาแต่ละอย่างนี่คือทุกคนทรหด <chuckles> มากๆเหมือนกันด้านด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยอืม
สวยมากๆค่ะค่ะก็จริง ๆ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่นะคะพี่เต้ย เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่เต้ย
อา
ก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต้ยอีกหลาย ๆ ครั้งค่ะ
อะฮะอืม
ค่ะ ก็สำหรับน้ำตาลคือในเรื่องของ Enigma เอ่อ Black Stage นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ยากคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ประกอบหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ต้องแสดงร่วมกับหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างแฟนตาซีอะค่ะ มันก็จะทำให้การทำงานค่อนข้างเล่นกับจินตนาการเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทีมงานทีมผู้กำกับเบื้องหลังที่เขาทำทั้ง ซี จี ทั้ง prop ทั้งฉากทุกอย่างที่ออกมาสมจริง แล้วก็มีผลกับตัวนักแสดงมาก ๆ ก็จะทำให้เหมือนแบบทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าต่างช่วยกันอย่างเป็นทีมเวิร์คค่ะ ก็มันเป็นในเรื่องของความเชื่ออีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมีไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนไกลนอกกับคนไทยนะคะ คนไทยก็เชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่สำหรับน้ำตาลเองมันก็จะมีความเหมือนแบบเราโตมากับ art กับวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะพอได้มา พอได้เข้าไปอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อจักรวาลของ Enigma ก็เป็นอะไรที่เปิดกว้างสำหรับตัวน้ำตาลมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่าแต่แฟนคลับก็เรียกร้องให้เพิ่มเนาะว่าให้ อี พี ไม่พอ
ใช่เพราะว่ามาห้า อี พี สำหรับน้ำตาลเองก็ยังรู้สึกว่าเออน้อยแต่ว่าจริงๆน้อยแต่ว่าก็คมมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะแต่ขนาดแค่ห้า อี พี ทุกอย่างทุกตัวละครนี่คือรับบท
หนักหนักมากๆเลยค่ะ ก็อย่างน้ำตาลเองที่มาไม่ได้ค่อยค่อนไม่ได้เยอะมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็น้ำตาลมาด้วยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีบทบาทเท่ากับตัวอื่นค่ะ แต่ว่าแต่ละตัวละคร เขาเรียกว่าอะไร เรื่องนี้เล่าใน part ของแต่ละคนได้อย่างอย่างละเอียดมากๆเลยค่ะ
ซีซั่นสาม
ไม่แน่นะคะ ไม่แน่จริงๆ
อ่า
เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่าฮะ
เพราะว่าเอ่อผู้กำกับพี่โอนะคะเขาเล่าไว้อย่างตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอมาเป็นบุหงาหมื่นภมรก็ตอนจบก็ทำให้คนดูคิดต่อได้ว่าจะมีต่อหรือว่าจะจบแค่นี้ก็ได้ค่ะ
อ่าฮะอย่างเราเองสนใจงานแสดงแบบ feel feel แบบนี้อีกไหมหรือว่าอะไร
ก็อยากนะคะ รู้สึกว่าเคยบอกผู้กำกับไปค่ะว่าถ้ามีโอกาสหนูอยากร่วมงานกับพี่อีกนะค่ะ
อ่าฮะคืออยากให้มันแบบโรคจิตหรือจิตไปกว่านี้อีกไหมเราเอง
ก็ ก็อยากนะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสเพราะว่าจริง
อ่าฮะ
ๆ แล้วอ่ะเคยอยากเล่นแบบเป็นฆาตกรโรคจิตมากๆ แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ย พอเป็นคนที่แบบเริ่มจูนเอาออกยากอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีผลกับข้างในอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเดี๋ยวช่วงไหนที่รู้สึกดีแล้วถ้าโอกาสมาก็รับไว้แน่นอนค่ะ
อืม
เรามีวิธี
อ่าอ่าเรามีวิธีถอดมันออกยังไง
ถอดยังไงเออ
คือเคยคิดว่าเป็นคนจูนเอาง่ายมาก เพราะว่าเป็นคนตลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจูนเอาวิธีการที่จะช่วยน้ำตาลจูนเอาได้ก็หนึ่งทานของอร่อยค่ะสองก็คือแบบเนี่ยมาเจอมาคุยพูดพูดคุยกับผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับตัวบทละครเลยค่ะก็อาจจะช่วยได้
<laughs> มันเคยมีคนทักไหมว่าเราสายตาเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีก็ก็จริง ๆ ก็ไม่ค่อยดีจะหมายถึงว่า
เออเออเออ
ถ้าสมมติว่าตัวละครเขาเอาเราไปเยอะเกิน แล้วเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดำดิ่งลงไปลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เราดูเป็นมีความ toxic อยู่ในตัว ซึ่งน้ำตาลก็ไม่ค่อยชอบ แล้วก็อยากจะเอาออกให้ได้ไวที่สุดค่ะ
เหมือนตอนนี้แบบหลายๆคนก็เริ่มแบบว่าหันมาโฟกัสกับซีรีส์จักรวาลของบ้านเราที่ไม่ใช่แค่ซีรีส์วาย
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ Enigma เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น้ำตาลเองก็รู้สึกดีที่ได้เล่นมากๆ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่รู้สึกว่าตัวเองได้กระโจนลงไปทำอะไรใหม่ ๆ ค่ะ
แล้วก็นี่ก็จะมี แล้ว
ใช่ค่ะ Girl Rules ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ มาแน่นอนแต่ว่ารอนิดนึงค่ะ
ได้นะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ได้ ค่ะ